ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม กดฟรีเข้ามาครับผมเข้ามาติดตาม บ่เสียตังค์นะครับกดฟรีนะครับ ทีนี้มาเบิ่งกันต่องวดกันพี่น้อง FC บ่ต้องรอบ่ต้องมีเกิงมีกักกันทั้งนั้น นะครับ ของวัน งวดประจำวันที่1นะครับ วันที่1ธันวาคมนะครับ2566กันเด้อพี่น้อง FC นะครับ2566กัน นะครับหวยงวดนี้ออกสัญจรนะครับหวยสัญจร พี่น้อง FC ต้องพิจารณาเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาต้องพิจารณาแล้วครับสูตรนี้เดินดีนะครับ เลขวิ่ง2ตัวนะครับมา1ตัว งวดที่แล้วฟันมาล้านเปอร์เซ็นต์กันนะครับ มาล้านเปอร์เซ็นต์มาอีดีรอพี่น้อง FC เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง2ตัว มาตัวนะครับ เลขวิ่งสูตรนี่เดินดีข้ามปีไม่เคยหลุดนะครับพี่น้อง FC สุดยอดนะครับแตกกันนะครับแตกกัน สูตรไดละเอียดนะครับมาเบิ่งกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง FC นะครับแอดเฮ็ดให้ เบิ่งย้อนหลังกันสองงวดนะครับงวดที่3กัน ให้ได้มา8กับ9เข้าที่9บนนะครับ90หลัก10เต็มเต็มเลยพี่น้อง FC เห็นไหมครับ เดินดีมาตลอดนะครับ6ก็มา6 4 6ใช่ไหมบ่พี่น้อง FC นะครับ6ก็มา63งวดนี้9มา90นะครับ2ตัวมา1ตัวคือ8กับ9มาที่9กันนะครับเห็นบ่ครับ ใส่9กันเต็มๆเลยพี่น้อง นะครับ เข้าที่9กัน มาเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์มาอีรอพี่น้อง FC นะครับสำหรับสายวิ่ง นะครับสายวิ่งเลขออกกำลังนะครับเลขกำลังกาย คือเลขวิ่งนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องแตกกันนะครับเข้า9เต็มเต็มเลยพี่น้อง FC นะครับเห็นบ่ครับพี่น้อง FC นะเอาเบิ่งกับผลออกกันก็ได้ นะครับ นี่ครับเห็นบ่990มา2ตัวพอพี่น้อง FC 9990มาทั้งหลักร้อยหลักสิบเห็นบ่ครับ9นะครับ เนี่ยแน่นอนบ่ครับพี่น้อง FC สูตรนี้ พี่น้องห้ามข้ามเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งกันนะครับ เอางวดประจำวันที่นะครับ วันที่ 1 ธันวานะครับหวยสัญจรจะมาตัวไหน ให้พี่น้อง FC มาเบิ่งกันนะครับ งวดนี้นะครับ อ่ะมาเบิ่งกันครับ มาแบ่งปันสูตรกันคือเก่าเลยพี่น้องแบ่งปันสูตรกันนะครับ เอาแอดจะตั้งกันคือเก่าเลยพี่น้อง ตั้งกันเอาแค่ เอางวดที่ออก 6 3 5 ไอ9 5 1 6 3ก็แล้วกันนะพี่น้อง FC เนาะ บ่ต้องออนไลน์นะครับ พี่น้องคงจะได้เบิ่งคลิปกันนี่หรอหรือเขาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังกันก็ได้พี่น้อง FC เอาแอดจะตั้งกันนะครับเลขวิ่ง2ตัวมา1ตัวนะครับ เอาที่ เอาจัก2งวดก็พอแล้วพี่น้องงวดที่2คืองวดนี้ นะครับ9นะครับหวยงวดนั้นออกเลขท้าย3ตัวบน มาตั้งกันนะครับ แล้วก็เลขล่าง2ตัว6 3มานะครับ แล้วก็เอางวดนี้มาตั้งกันนะครับพี่น้อง เอา9นะครับ990มาตั้งเหมือนกันนะครับเลขล่างออก14นะครับ14นะครับ มาตั้งกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC เอาแค่2งวดก็พอ บ่ต้องออนไลน์พี่น้อง FC นะครับมันเดินดีมาตลอดอยู่แล้วละเนาะพี่น้อง FC สูตรนี้ ข้ามปีไม่เคยหลุดนะครับ เอามาเบิ่งกันทีนี้มาเบิ่งกันนะครับมา ลุยกันเลยครับ มาบวกกันนะครับ3บวก3ครั้ง3แต้มนะครับ5หลัก10นะครับบวกกัน3แต้ม แล้วก็หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบวกกัน1ครั้ง นะพี่น้อง FC บวกเป็นมาพี่น้องบวกว่าเป็นมาเบิ่งกันนะครับเบิ่งกัน3 5บวก3ครั้ง3 5 15พี่น้อง FC ได้5 15มา3 5 15มาบวกกับ3เป็นตัวไหนพี่น้อง FC เป็น18นะครับ เป็น18ใส่8ลงไป แล้วก็บวกนะครับ บวก1คงที่นะครับ คงที่ คงที่นะครับ บวก1คงที่ นะครับ คือเพิ่มนะครับเพิ่มไป1แต้มเป็น9นะครับ เข้าที่990นะครับมาทั้ง2ตัวทั้งหลัก10หลักร้อย นะครับ นี่เห็นบ่ครับ เข้ากันเต็มๆเลยนะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันงวด ประจำวันที่1นะครับวันที่1ธันวา <coughs> ให้พี่น้อง FC เอาตั้งบวกกัน3เทีย นะครับถ้าภาษาภาคกลางก็บวกกัน3ครั้ง นะครับบวกกัน3ครั้งหลัก หน่วยล่างบวกกัน1ครั้งถ้าภาษาอีสานก็บวกกัน1เทียนะครับ เรียนรู้วรรณคำไปด้วยกันนะพี่น้อง FC เอาทีนี้มาบวกกันนะครับงวดนี้จับตาเบิ้งให้ดีๆพี่น้อง ห้ามพลาดนะครับถ้าพลาดอาจจะเสียใจไปอีก 15-16 วัน <laughs> นะครับ มาบวกกันนะครับ9บวก3ครั้งเป็นเท่าไหร่พี่น้อง FC 3 9 27เหมือนบ่พี่น้อง3 9 27 27บวก4เป็นเท่าไหร่พี่น้อง FC 27บวก4เป็น31เหมือนว่า อ้าวอย่าพากันปึกมาบวกใส่กัน3 3 7 3 9 27นะครับ มาบวก4 27บวก4ครั้ง นะครับ เป็น31ใส่1ลงไป นะครับงวดนี้มา1แท้นะครับ มา1แท้แน่นอน นะครับมาอีกแท้นะครับ บวก1คงที่นะครับ บวก1คงที่ แอดจะเขียนเป็นล็อกๆไปบวก1คงที่คือเพิ่มแต้มนะพี่น้อง เป็น2 1กับ2มาแน่งวดนี้นะครับ1กับ2กันนะครับ เห็นไหมครับ1กับ2งวดนี้ นะครับ พี่น้อง FC เลขวิ่งมาแล้วครับผม นะครับมาแน่1กับ2 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ งวดนี้นะครับ1 กับ 2 ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> มาหลักสิบหลักหน่วยได้พี่น้อง FC หลักสิบหลักหน่วย นะครับ บนล่างนะครับ บนล่างพี่น้อง FC ชอบบนเก่าบนชอบล่างเก่าล่าง แต่ส่วนมากจะมาตั้งบนเทล่างได้นะครับ รอผลนะครับ รอผลออกกันนะครับ รอผลกันนะครับ รอผลออก วันที่ 1นะวันที่ 1 ธันวา นะธันวาคม 2566 กันนะครับ นี่ครับจวดนะครับ รอผลออก เลขวิ่งตัวเดียว มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ 1 กับ 2ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ ขอให้ FC พี่น้อง FC เอาไป หาตัวประกบ งวดนี้มีเฮกันช่องยกช่องกันครับผม